ฮิปโปโปเตมัสนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่พบได้ในแม่น้ำและทะเลสาบในพื้นที่แอฟริกาใต้ทะเลทรายซาฮาราหรือที่เรียกว่าซับซาฮารันแอฟริกานะครับซึ่งเขาถือว่าเป็นสัตว์บกที่มีน้ำหนักมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ถือว่าเป็นน้ำหนักมากที่สุดในโลกก็ว่าได้ และมักอาศัยอยู่กันเป็นกลุ่มนะครับโดยมีการคาดการณ์นะครับว่ามีฮิปโปในธรรมชาติบนโลกใบนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ตัว ยังไงก็ตามนะครับในปัจจุบันเนี่ยประชากรของฮิปโปโปเตมัสเนี่ยเขาบอกว่ากำลังลดลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าภัยคุกคามจากภาวะโลกรวนหรือโลกร้อนนี่แหละ จากการทำลายที่อยู่อาศัยการลักลอบล่าสัตว์และการค้าชิ้นส่วนต่างๆของฮิปโปอย่างเช่นฟันนะครับ ทั้งนี้ตัวของฮิปโปโปเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีการอนุญาตให้ล่าเพื่อความบันเทิง และสามารถที่จะค้าขายได้ ภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือไซเตสนั่นเองนะครับ ทั้งนั้นทำให้ล่าสุดนะครับกว่า สิบ ประเทศในแอฟริกาตะวันตก รวมถึงโตโก กาบอง และมาลีได้มีการเรียกร้องให้คุ้มครองฮิปโปโปเตมัสเนี่ยมีการคุ้มครองที่เข้มงวดมากขึ้น ก่อนหน้างานประชุม Conference of Parties ของ ไซเตส ซึ่งกำลังจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ โดยเรียกร้องให้มีการปรับฮิปโปโปเตมัสเนี่ยแหละมาอยู่ในบัญชีหมายเลขหนึ่งหรือ Appendix หนึ่ง นะครับ จากเดิมที่อยู่ในบัญชีหมายเลขสองหรือ Appendix สอง ซึ่งแปลว่าชนิดพันธุ์ดังกล่าวไม่ได้อยู่ในกลุ่มสุ่มเสี่ยงต่อการใกล้สูญพันธุ์ เว้นแต่ในกรณีที่การซื้อขายนั้นนะครับขาดการควบคุมดูแลนั่นเอง และหากข้อเรียกร้องข้างต้นผ่านความเห็นชอบนะครับ ก็จะมีการห้ามซื้อขายชิ้นส่วนของฮิปโปโปเตมัสในระดับนานาชาติ อันนี้ก็อาจจะช่วยแก้ไขปัญหาการลดลงของประชากรได้ครับ ถ้าชื่นชอบข้อมูลสาระดีๆนะครับในเรื่องของความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม อย่าลืมช่วยกันกดหัวใจและกด follow รายการเราด้วยนะครับ